อาการเริ่มแรกที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ
แน่นหน้าอกหายใจลำบาก
หายใจไม่สุด
แสบหน้าอก แสบท้อง
กลืนลำบากบางทีต้องเอาน้ำตาม
เรานอนไปเนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนมันหายใจไม่ออกค่ะ ก็คือนอนไม่ได้
ต้องลุกมานั่งหรือค่อยๆโกยท้องกดเพื่อให้ลมมันออกเดินย่อยให้ลมมันออกแต่ก็ยังไม่โล่งนะคะ
มันเป็นเป็นหายหายแล้วก็มันไม่เคยที่จะแบบดีขึ้น
ทั้งสองกล้องทั้งเอ็กซเรย์ทั้งเจาะเลือดให้กลับมากินที่บ้านอาการไม่ดีขึ้นเลย ก็กลับมาเป็นอีกแล้วก็เป็นหนักกว่าเดิม
เวียนศีรษะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีใจสั่น
มันก็ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ใจอะค่ะว่าทำไมโรคนี้มันทรมานกับตัวเรามากกลางคืนก็นอนไม่หลับ ข้าวก็กินไม่ลง
เครียดภาวะซึมเศร้าอ่อนๆแล้วนะคะ
มีอาการแพนิค
พอมาทานของ GRD แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้การหายใจการจุกเสียดแน่นหน้าอกมันก็ลดลง
อาการที่เราจุกคอกินอะไรไม่ได้มันเริ่มดีขึ้น
อันนี้เห็นได้ชัดว่าเราแบบดีขึ้น หายใจได้โล่งขึ้น นอนได้ปกติอะค่ะ
ตอนที่เป็นกรดไหลย้อนคือรู้สึกทรมานมาก และตอนนี้คือมีความสุขหลังจากที่ได้ทานตัว GRD อะค่ะ
สิบห้า นาทีเนี่ยเราก็รู้สึกได้แล้วค่ะ มันมีความแตกต่าง จุกเสียดแน่นแล้วนอนอึดอัดเนี่ยหายไปเลยอะค่ะ
ตอนนี้ก็ยังแบบกินต่อเนื่องถึงแม้จะหายแล้ว
ไม่เปลี่ยนใจแล้วค่ะ ก็คือจะทานไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ลองมาทุกอย่างแล้วคือมาจบที่ GRD จริง ๆ ค่ะ
ผมบอกนิดนึงนะ
ยังไงคะ
ผมอ่ะเป็นพรีเซนเตอร์ของฮาชิมา สาม ปีแล้วนะ คือถ้าเกิดผมไม่มั่นใจอะเขาผมจะไม่เป็นถึง สาม ปี